วางอันนี้ ผสมระเบิด นี่ เฮ้ย ระเบิดนะ นี่ไงอู้โกงมาก ไอผมยายด้วย นี่ไง แกตาย โอ้โห
สวัสดีครับทุกคนที่มาดูผมนะฮะ ผมไม่ได้หายไปไหนครับ จริงๆคลิปนี้เนี่ยอัดไว้ตั้งแต่ 2 เดือนที่แล้วครับ แต่ว่ายังตัดไปเสร็จก็คือดองไว้ เพราะว่าผมไม่ว่างทำคลิปเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้มีงานอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็คือติดงานเยอะนะครับ ทั้งงานทั้งเรียนอะไรก็มีหลายๆอย่างนะฮะ แต่ว่าก็ไหนๆก็ตัดเสร็จแล้วถึงแม้ว่าเกมมันจะแบบไม่บูมเหมือนตอน 2 เดือนที่แล้วก็ตามนะ แต่ว่าก็อย่างน้อยก็อยากให้ลงครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มีซีรีส์ต่อไปที่ เดี๋ยวจะทำนะฮะ ซึ่งเพิ่งมาแรงนะครับ ก็อย่าหายกันไปเลยนะฮะ ก็ผมไม่ได้หายไปไหน ผมแค่ไม่ว่างนะครับ อันนั้นนี้ก็จะกลับมาทำให้ โอเค ผมจะไป spoil แล้วกันว่าเนื้อหาต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ อ่ะ ไปดูคลิปวันนี้กันเลยดีกว่า
เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม MAXTONKLA และวันนี้ก็อยู่กันในเกม Plants vs Zombies แต่เกมนี้เป็น mod ที่ไม่ได้ธรรมดา เป็น mod fusion นั่นเอง ผมเห็นคลิปวิดีโอใน YouTube นะฮะ YouTube Short เลื่อนไปเลื่อนมาก็เห็นแต่พืชปะทะซอมบี้ mod fusion นะครับ เห็นช่วงนี้เริ่มฮิตขึ้นมานะ ซึ่งผมก็เคยทำซีรีส์พืชปะทะซอมบี้ไปเหมือนกันนะครับ Plants vs Zombies ในช่องนะ เล่นจนจบซีรีส์เลย แต่ว่าคราวนี้มันเป็นเวอร์ชั่น mod ที่มีคนทำขึ้นมานะครับ ซึ่งจะเป็น mod การฟิวชั่นนั่นเอง ซึ่งเราจะสามารถเอาพืชมาผสมกันนะ ผสมผสานกันนะ กลายเป็นพืชแบบตัวใหม่ๆ ตัวเท่ๆ แล้วก็แข็งแกร่งกว่าเดิมอะไรเงี้ย โอ้ย อันนี้ผมไปโหลดเวอร์ชั่นเป็นภาษาอังกฤษมานะ มันมีเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปดูกันเลยนะครับโหมด Adventure นะ โอ้เลเวล1โอ้ย ดูทรงน่าจะมีหลายด่านอยู่นะ ดูด่านแรก นี่ Choose your plant โอ้โห mod นี้ทำมา โอ้ มีการเปลี่ยน map ด้วยนะ เปลี่ยนฉากหลังด้วย มีพืชอยู่ 2 ตัว นี่คือเริ่มต้นด่านแรก เป็นการเริ่มต้นที่ดี ก่อนอื่นนะ เราจะต้องปลูกดอกทานตะวัน นี่ เพื่อผลิตแสงอาทิตย์ ซอมบี้มา นี่ วางตรงนี้ไม่ โอ้ ผสมกันไปเลย เฮ้ย ผมสามารถผสมได้กลายเป็นทานตะวันที่สามารถยิงได้ด้วยนะ เจ๋งอ่ะ ผสมได้อีกไหม ไม่ได้ เดี๋ยวมีซอมบี้อยู่ข้างล่าง วางนี้ก่อน นี่ผสมกันนะฮะ เฮ้ยเจ๋งอ่ะ เราก็จะประหยัดพื้นที่ไปได้เยอะเลยนะครับ นี่ วางไปนี่ผสมทานตะวันเข้าไป ผลิตได้แล้วก็ยิงได้ ยิงออกมาเป็นกระสุนอะไรเนี่ย กระสุนแสงอาทิตย์เหรอ เจอกระสุนแสงอาทิตย์หน่อยไว้ อันนี้อะไรเนี่ย The World ฮึบ โอ้ ทุกอย่าง slow motion ไปหมดเลย อ๋อ กดเลข3ได้ เอาไว้ slow โอเค เวลาแบบกลัวไม่ทันอะไรอย่างงี้ ฮึบ 1 อัน เฮิบ โอ้ย2อันตัวยิง2ตัวนะจะได้ตัวยิงเบิ้ลมาผสมอีกได้ไหม ผสมไม่ได้ โอเค ผสมได้แค่นี้ แล้วอย่าบอกนะว่าทานตะวันผสมกัน ทานตะวัน1อัน ทานตะวันอีก1อัน ปึ๊บกลายเป็นทานตะวัน2อันแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอต่อการผลิตแล้วเพราะว่าตอนนี้เรามีตั้ง800กว่ารู้สึกว่ามันจะมีสูตรผสมอยู่นะมันจะมีเว็บไซต์บอกสูตรผสมในการเล่น mod นี้อยู่นะ ซึ่งมันก็มี mod ผสมแบบเท่ๆอยู่เหมือนกันแต่ว่าเรายังไม่ไปถึงขั้นนั้นนะฮะเรากำลังเริ่มเล่น มีเร่ง game speed ได้ด้วย อ๋อนี่ไงเร่ง game speed ได้โอเค โอ้ยเร็วเร็วเร็ว โอ้ยเกมเร็วเกมเร็ว เดี๋ยวเกมเร็วมาก นี่โอ้ยเกมเร็วครับเกมเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย speed เดี๋ยว แล้วถ้า speed สูงสุดอ่ะ โอ้ my god โอ้ จบ อายาเอาล่ะเราไปต่อด่าน2กันเลยเอ้ยสนุกอ่ะสนุกมากคราวนี้เรามีตัวใหม่จะเป็นเบอร์รี่ระเบิดปรับ speed ก่อน ปรับ speed ก่อนแป๊บนึง วางอันนี้ไประเบิดผสมได้ไหมเอ้ยผสมได้วะมันจะได้เป็นตัวอะไรอ่ะวางอันนี้ผสมระเบิด นี่ เฮ้ย ยิงมาเป็นก้อนอะไรก้อนอะไรไม่รู้เฮ้ยผสมได้อีกอ่ะตัวกลวยมาเลยเหรอเดี๋ยวด้านบนด้านบนด้านบนก็คือถ้าเรากดแล้วมันจะโชว์สว่างนะเวลาถ้าเรา นี่นะตัวที่มันผสมได้มันจะเป็นแสงสว่างแบบนี้นะมันจะ เห็นชัดอยู่นะเดี๋ยวลองเอาเบอร์รี่ผสมตัวนี้ไหม ตัว double อ๋อก็กลายเป็นตัวยิง double แต่ยิงลูกเบอร์รี่ออกมาเบอร์รี่ ถ้าเอาเบอร์รี่ผสมตัวที่มีเบอร์รี่อยู่แล้วล่ะ ผสมไม่ได้ อันนี้เป็นตัวเบิ้ลอ๋อแต่ตัวนี้ไม่เบิ้ล ไม่เบิ้ลก็ไม่ได้ อ๋อต้อง complete mini game ก่อน อ๋อมันยังไม่ปลดล็อกนั่นเองก็คือมันมีแบบต้องปลดล็อกก่อนนะระเบิดกับทานตะวัน ทานตะวันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวลองทานตะวันนี้ ใส่ระเบิดเข้าไป ฮะ เพื่อ หายไปแล้ว อ๋อมันเอาไว้ระเบิดใช่ไหมไว้ระเบิดซอมบี้พอระเบิดซอมบี้เสร็จปุ๊บเราก็จะได้ทานตะวันปะ เอ้ย จบแล้ว อ้ยานี่บางคนก็คิดว่าเป็นก้อนหินนะฮะมันคือเปลือกถั่วหรือเปล่า เราจะเรียกว่าถั่วแล้วกัน ข้างล่างเอานี้ไปกินก่อน เฮ้ย ผสมได้ ผสมเลยนี่ตายเลยกลายเป็น ถั่ว เบอร์รี่เฮ้ย หน้าตาตากลมบ้องแบ้วมากอันนี้ปล่อยมันกินถั่วเบอร์รี่ของเราไปนะ นี่ตั้งไว้หน้าเลย เป็นกำแพงเป็นปราการ เรามีปราการไว้มันกินแล้ว มันช่วยอะไรอ่ะ กำแพงเบอร์รี่ นึกว่ากินแล้วซอมบี้จะระเบิด <laughs> โอ้ยสีซีด เริ่มสีซีดตัวถังมา เดี๋ยว ตัวถังมาแล้วอ่ะโอ้สีซีดละจากสีแบบสดๆตอนนี้เริ่มซีดปากก็เริ่มแบบเริ่มไม่ยิ้มแย้มแล้วนี่ต้องเจอระเบิดหน่อย ผสมกับทานตะวันได้ไหมนี่ ผสมได้กลายเป็นอะไรเนี่ยกลายเป็นเดี๋ยวข้างล่าง ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง โอ้ยโอ้ยระเบิด อ๋อเวลาโดนกินเสร็จแล้วมันก็จะระเบิดนั่นเอง โอเค อย่างนี้นี่เองความสามารถ ตอนโดนกินเสร็จก็จะระเบิดนะ โอ้ตัวนี้เยอะ ผมผสมจนลืมวิธีใช้เบอร์รี่ของจริงไปเลยเนี่ย นี่คือวิธีใช้เบอร์รี่จริงๆ <laughs> มัวแต่ไปผสมกัน ผสมไม่ได้ โอ้โห fusion use B in travel ชิบหายละ ทำไงล่ะครับทีนี้ ระเบิดเลย เลเวล4โอ้ยปลดล็อกถุงมือ ถุงมือผมเห็นเขาเอาถุงมือจับใช่ไหม จับแล้วผสมกันโอ้ยคราวนี้มีซอมบี้กระโดดดึง นี่ตังนี้ ย้ายผสมเน่โอ้โห รวดเร็วมี cooldown ด้วยมาโอ้คราวนี้มี2 wave ใหญ่นะ ตัวกระโดดมาแล้ว มันจะกระโดดอ่ะกระโดดข้ามนี่ไปก่อน แล้วผมก็หยิบนี่มาผสมนี่เฮ้ย ไอ้ยาสะดวกสบายจริง The world ชิบหายระเบิด ตูม เรียบร้อย เลเวลไฟด่าน5ตัว มันฝรั่งระเบิดกับระเบิดเฮ้ยโอ้โหอันนี้ stage ปกตินะด่าน5ก็เจอเลยตัวนี้ปกติตัวนี้ในภาค original มันจะอยู่แค่ในอีเวนต์หรือว่ามินิเกมนะเอ้ยตาเมื่อกี้ผมไม่ได้เอาเบอร์รี่ผสม อันนี้เลยนี่หว่า ด้านล่างโอเคย้ายไปข้างล่างก่อน จริงด้วย ผมไม่ได้เอาเบอร์รี่ผสมปืนเลยมัวแต่คิดเอาเบอร์รี่ไปผสม ตัวถั่วเฮ้ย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 มาเลยเหรอ ย้ายที่มานี่ได้ไหม <laughs> โอ้ยจับระเบิดโยนใส่หน้าเลยเฮ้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 ย ตัวนี้ ชิบหายละ อ่ะย้ายมาช่วยกันก่อน ช่วยกันก่อน ช่วยกันเอ้ย เทคนิคใหม่เทคนิคการย้าย โอ้โหย้ายระเบิดไปอัดหน้าได้ด้วยโอ้มาเยอะจังเลย ขอผสมบ้างดี ผสมนี่แม่งเลย นี่ยิงสวนได้ด้วย อ๋อมันหลบได้ โอ้พืชเราพังไปแล้ว สวยละข้างล่างกินใหญ่เลย ข้างล่างกินใหญ่เลย อ่ะกินต่อเดี๋ยวจะโดนระเบิดใช่ไหม ระเบิดผสมไม่ได้โดนระเบิดตุ้ม2ตัวโอเค เทคนิคการระเบิดเฮ้ย ผสมกับนี้ได้ด้วยผมยังไม่ได้ผสมนี่หว่า เฮ้ย ตัวใหม่ ตัวใหม่ เป็นตัวแบบยิงได้ด้วยผสมได้อีกไหมระเบิดได้ไหม ไม่ได้ ผมย้ายนี่มานี่แล้วระเบิดผสมเฮ้ย โอเค ไหนผสมเลยโอ้โห เรามีปืนหลายชนิดให้เลือก เอาระเบิดไปกิน เป็นไงอ่ะ เอ้ยนายก็ด้วยเอ้ย เหลือตัวเดียว อ้าว เลเวล6โอ้ นี่มันต้นไม้กินคนเอ้ยอะไรวะเฮ้ยซอมบี้ซุ่มเหรอ นี่วางไปก่อนเดี๋ยวค่อยเคลื่อนย้ายทีหลัง เฮ้ยผสมได้ เดี๋ยวค่อยผสมดีกว่าเดี๋ยวค่อยผสมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวรอบนี้ ผมจะเน้นผสม ไอตัว กินคนต้นไม้กินคนชื่ออะไรนะชัมเปอร์ ต้นไม้กินคนผสมกับกำแพงเหรอ กลายเป็นกำแพง ที่สามารถกินได้ด้วย เฮ้ยกระโดดงับเลย ด้านล่างโอ้ตัวนี้ ตัวสุ่ม เอาพืช เอาตัวนี้ผสมกับ ตัวนี้ผสมไม่ได้ คุณต้องปลดล็อก ในมินิเกม เฮ้ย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 มันโดนระเบิดไม่เป็นไรเออเดี๋ยว กิน โอ้โห โดนระเบิดไม่เป็นไร ชิบหาย สิบหายเอ้ยเดี๋ยวอย่าพึ่ง ระเบิด ผสมกับ พืชกินคน นี่ได้พืชกินระเบิดนะ เอาไปกินดิ โอ้ยกินแล้วระเบิดด้วยเอ้ยเท่ว่ะเล่นแต่ chomper ตอนนี้ผสมนี้ได้ด้วย เฮ้ย กลายเป็น อะไรเนี่ยมันฝรั่งกิน คน ผสมทานตะวัน ได้ต้นไม้กินคนทานตะวัน นี่ผสม เฮ้ยระเบิดนะนี่ไงอู้โกงมาก นี่ไงระเบิดเลยเฮ้ยมันจะโกงเกินไปแล้ว ชิบหายละ เรียบร้อยตัวระเบิดของฉัน มาแล้วเวฟใหญ่ โอ้ยอย่างนี้ก็ระเบิดนี่ งับเข้าไป ข้างล่างไม่ทันเหรอ อ่ะ ระเบิดไป งับเข้าไปเรียบร้อย จบบริบูรณ์ ฮ่าฮ่า อะไรอะกล่องของขวัญล่ะพอแค่นี้ก่อนไหม เขาบอกว่ามันจะมีตาบางตัวเนาะครับมันบางตัวที่เราจะต้องปลดล็อกจากมินิเกมป่ะ โอ้ my god โอ้โห โห โห แต่ละตัวนี่คืออะไรเนี่ย อ๋อเป็นตัวปลดล็อกเลย ไอ้ยา เฮ้ยทำไมมันเท่เองเลย จี้ โอ้โห แล้วก็มี puzzle อันนี้คือ puzzle เหรอ Survival อ๋ออันนี้โหมด Endless ใช่ไหมโหมด Survival เอาชีวิตรอด เฮ้ยเดี๋ยวผมขอลองเล่นสักอันดิ ตัวนี้ ปืนกล ดูดิยิงเลย โอ้ยยิง4 นัดนะเฮ้ยโอ้โหทีเดียวตาย โอ้ ยิงระเบิดเหรอ เฮ้ย ตัวหนาม ตัวกินคนผสมนี้โอ้ยได้ เดี๋ยว อ๋อที่เขาบอกว่า อ๋อก็คือโหมดนี้มันสามารถผสมได้เลยเหรอ กินเข้าไป แล้วก็บ้วนออกมา ยิง บ้วนออกมายิง บ้วนออกมายิง บ้วนออกมาเอาไม่กินอ่ะเอาชิบหายกิน ก่อน ไอ้ผมยายด้วย นี่ไงแกตาย โอ้โห เฮ้ยด้านบน มีตัวนี้ชิบหาย เดี๋ยวเอากล่อง วางตรงนี้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย วางได้ เอา โอ้โหมันระเบิดเป็นวงกว้างอ่ะเฮ้ยข้างบนคืออะไรเดี๋ยว นี่เจอนี่หน่อยไหมอ่ะ ตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โหตุ้ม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  เอารถเหยียบน้ำ เฮ้ยอันนี้ได้กล่อง ผสมใครได้ ผสมนี่โอ้โหแล้วมันวิ่งเร็ว วิ่งโอ้มันวิ่งเร็วมาก โอ้ อะไร อะไร เอ้ยแล้วนั่นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยว มันนักเต้นผสมมาเนี่ยโอ้รถไถไปแล้วอันหนึ่ง โอ้ย โอ้ยรถมาโอ้โหเอาอันนี้เราพังไปแล้ว ใช่ไหมอันนี้ใส่ใครได้บ้างไม่จริง
เอาแล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะต้องไปแล้วนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปเป็นคลิปอะไรโปรดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายจ้า